สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หมู่บ้านละหานทรายเก่านะครับ ตำบลหินลาดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับเรียกได้ว่า มีต้นไม้ที่น่าสนใจนะครับที่มีการปลูกไว้นะครับบนคันนาครับคุณผู้ชมครับ นี่คือต้นไม้นะครับสวยๆนะครับของคุณยายออมนะครับ คุณยายออมที่บ้านละหานทรายเก่านะครับเมื่อสักครู่นี้ผมไป ขออนุญาตท่านมาถ่ายนะครับรวมไปถึงไปสัมภาษณ์ ท่านด้วยนะครับพอดีท่านนั่งอยู่ที่บ้านเนาะนะครับ ไม่ได้ เรียนเชิญท่านมาที่สวนนะครับเพราะว่าท่านไม่ค่อยสะดวกนะครับก็เลยขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านนะครับแล้วก็นำข้อมูลต่างๆมา เล่าให้กับคุณผู้ฟังนะครับแทนนะครับ ท่านเล่าให้ฟังว่านะครับต้นไม้ของท่านนะที่ปลูกอยู่ตรงนี้นะครับมีอายุ2ปีนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือต้นพะยูงนะครับคุณผู้ชมครับอายุ2ปีนะครับนี่ครับโอ้โห สูงมากๆเลยนะครับความสูงอยู่ที่ประมาณ4เมตรนะครับข้างหลังก็จะเป็นฟ้า สีออกเป็นสีฟ้าเลยนะครับคุณผู้ชมครับมีฟ้าสีฟ้านะฮะ ครับต่อหน้าผมนี่ก็จะมี ต้นไม้นะครับสวยๆนะครับก็คือต้นพะยูงนะครับ ด้านหลังต้นพะยูงนะครับก็จะเป็นทุ่งนาข้าวนะครับนี่ครับ ข้าวนี่ออกรวงแล้วนะครับอีกไม่นานเท่าไรนักนะครับก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ ผมขี่รถผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมก็เลย ขออนุญาตท่านนะครับมาถ่ายเนาะกลับคืนมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าผมสนใจนะครับเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้อยู่แล้วนะครับ ผมไปถามท่านว่านะครับ ทำไมท่านถึงคิดเริ่มนะครับที่จะมาปลูกต้นไม้บนคันนาแบบนี้นะครับ ท่านบอกว่าช่วง หนึ่งเนาะนะครับยุคโควิดนะครับ ท่านก็ได้ไปติดตามนะครับ การทำโคกหนองนานะครับ ตามคลิปวิดีโอต่างๆนะที่มีการนำเสนอใน YouTube ต่างๆนะครับแล้วก็ ท่านก็ได้แนวคิด ท่านบอกว่ามีคนทำแล้วมันเป็นคันนาทองคำมี มูลค่าสูงนะครับท่านก็เลย เอามาปรับประยุกต์ใช้กับนาของท่านบ้างนะครับท่านก็เลยจ้างคนมานะครับ เอารถไถมาดันดินนะครับให้เป็นคันนานะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ4เมตรนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับท่านก็ได้ลงต้นไม้ของท่านนะครับ นี่ครับระยะห่างเนาะ2เมตรนะครับคุณผู้ชมครับจากนี้ไปนี่2เมตรนะครับจากนี่มานี่นะครับอยู่ที่4เมตรนะครับ ก็เป็นระยะ2 คูณ 4นะครับ แต่คุณผู้ชมครับไม่ได้มีเฉพาะ ต้นไม้อย่างเดียวนะครับ ยังมีการปลูกมะพร้าวด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมะพร้าวยังไม่ค่อยงามนะ เดินต่อไปเรื่อยๆคุณผู้ชมจะเห็นมะพร้าวงามๆรวมไปถึง คุณผู้ชมก็จะได้เห็น ต้นกล้วยนะครับงามๆอีกเช่นกันนะครับ ครับ นี่ก็จะมีบางต้นเนาะที่มัน โตไม่ทันเพื่อนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โตไม่ทันเพื่อนแต่รับรองว่าต่อไปจะโตอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนต้นที่โตนะครับก็ดูนะครับดูดีนะครับคุณผู้ชมครับดูดีดูงามดูสวยๆเลยนะครับ ผมไปถามท่านว่า คันนาทองคำในความหมายของท่านนี่คืออะไรยังไงบ้างนะครับท่านก็หัวเราะอะไรก็บอกว่าก็คือ คันนาที่มีต้นไม้นะครับมีมูลค่า ยิ่งปลูกไว้นานวันนะครับต้นไม้ก็จะมีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเปรียบไปแล้วก็เหมือนกับ เป็นคันนาที่เรามีทองคำอยู่บนคันนาว่างั้นเถอะนะครับนี่ก็คือ แนวคิดของ คุณยายออมนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่ว่าจะปลูกเท่านี้นะครับคุณผู้ชม ท่านบอกว่าท่านจะปลูกอีกเยอะๆเต็มพื้นที่นาเลยนะครับตรงไหนที่มีคันนาเนาะ แบบนี้นะครับท่านก็ไปจ้างเขาค่อยๆทำไปเนาะนะครับเพราะว่าท่าน ยังไม่พร้อมนะครับที่จะทำครั้งเดียวนะครับค่อยๆทยอยทำไปทุกปีทุกปีนะครับ อันนี้ท่านบอกว่าท่านปลูกยังไม่ได้เยอะนะครับซึ่งสำหรับผมนะผมว่าปลูกเยอะแล้วนะครับ <laughs> ต้นไม้นี่โอ้โห ประมาณสัก200-300 ต้นได้อยู่นะครับ ที่นั่งนับดูนี่นะครับ ว่าปลูกเป็นแถวเป็นแนวไปนะครับ นี่ครับ ในยามเย็นๆเช่นนี้นะครับเวลาบ่าย 4 โมงกว่าๆเนาะ แสงอาทิตย์นะครับจากฟากฟ้าฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ตกกระทบยัง ใบไม้นะครับทำให้ รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นนะครับคุณผู้ชมครับ ยิ่งมีต้นไม้สวยๆอยู่บนคันนาแบบนี้เนาะนะครับ เรา ก็ไม่ได้ดูแค่ <coughs> ความสวยงามของมันนะครับเรายังดู มาได้ดูข้าวด้วยนะครับมีประเด็นหนึ่งเนาะที่ผมไป พูดคุยกับท่านนะครับ ผมถามว่าท่านปลูกต้นไม้แล้วท่านรู้สึกยังไงนะครับท่านบอกว่าอู้ รู้สึกดีมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่า แต่ก่อนเนาะนะครับ พื้นที่ของท่านเดี๋ยวให้ดูพื้นที่ของท่านนะครับ ท่านบอกว่ามันไม่มีต้นไม้นะครับ เห็นไหมครับพื้นที่ต่อหน้าเรานี่นู้นไกลๆหน่อยที่จะมีต้นไม้นะครับต้นไม้กลุ่มนั้นจะเป็นรอบสระนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น อ้อยนะครับ สวนอ้อยป่าอ้อยนะครับ แล้วก็ข้างๆนู่นนะครับฝั่งขวามือนะครับที่คุณผู้ชมเห็นฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นถนนนะครับก็ไม่ใช่ต้นไม้ของท่านอีกนะครับ ท่านก็เลยคิดว่าท่านไม่ค่อยอยากมานานะครับมาก็คือมาทำนาอย่างเดียวมาแล้วมาทำนานอกจากมาดูข้าวก็ไม่รู้จะมาทำอะไรนะครับ แต่เมื่อมีการปลูกต้นไม้ครับคุณผู้ชมครับท่านอยากมานาแบบบ่อยๆเลย นั่นก็เพราะว่าท่านมีแรงจูงใจนะครับที่จะมานา บางทีท่านก็ไม่ได้ แค่ว่ามาดูต้นไม้นะครับแต่ท่านก็ยังได้กล้วยกลับบ้านด้วยนะครับ นี่ครับ กล้วยฝั่งนี้จะไม่ค่อยงามเท่าฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นจะต้นงามกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นตายพายเนาะ นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ย นะครับปลูกต้นกล้วยแบบนี้นะครับ ก็จะตายพาย ซึ่งที่บ้านผมก็ ประสบปัญหาเดียวกันนะครับ ก็คือตายพายนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ อย่าว่าแต่คุณยายออมเลยนะครับ ตัวผมเนี่ย ผู้ได้มาเห็นนะครับ ผมก็อยากมาเยี่ยมชมแบบนี้ทุกๆปีเลยนะครับคุณผู้ชม เนี่ย ผมเห็นแล้วผมมีความสุขครับคุณผู้ชมครับ มาทุกปีได้ผมก็จะมาและปีหน้าผมจะขออนุญาตท่านมาถ่ายอีกรอบสองนะครับ จะมาอัปเดตดูว่า คันนาทองคำนะครับ ที่ท่านได้นิยามไว้นั้นนะครับ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างในปีหน้านะครับ ปีนี้ปี 66 ปี 67 รับรองว่าต้นไม้ของท่านก็จะเติบโตขึ้นไปอีกนะครับ ต้นไม้2 ปีได้เท่านี้เนาะไม่ธรรมดาเนาะ อันนี้สูง 150 เซนนะครับ เทียบจากความสูงของตัวผมนะครับ ผมก็สูงอยู่ที่170 74นะครับ 174 แต่เรื่องความสูงของผม เป็นอะไรที่เป็นปัญหามากๆเลยนะครับคุณผู้ชมเป็นปัญหาผมไหม ผมไปวัดนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลเนาะนะครับ ผมสูง 174 นะครับคุณผู้ชม แต่ผมไปวัด ตอนผมเป็นทหารเนาะผมเป็นทหารเกณฑ์มาก่อนนะ ผมได้ 171 นะครับ บางที่ก็ 172 ผมไปวัดที่โรงเรียนนะครับ ได้อยู่ที่ประมาณ 173 นะครับ ผมก็เลยว่า เอ๊ะทำไมความสูงของผมนี่ คนคนเดียวกัน ผมไปวัด3ที่ทำไม ผมสูงไม่เท่ากัน ผมก็ไม่เข้าใจ นะครับ ก็อาจจะเป็นความแตกต่างนะเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าเป็นเสน่ห์ก็แล้วกันเนาะเป็นเสน่ห์นะครับ เป็นความน่าสนใจนะ คือคนคนเดียวกันเนี่ยเราจะเอา อะไรมาเป็นตัวหลักเนาะ อันนี้ก็ ครับคุณผู้ชมเป็นปัญหาเหมือนผมไหมครับ ถ้าเป็นก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ไม่ได้อะไรหรอกนะครับ แต่ว่าผมสงสัย <laughs> นะครับอ่ะ ต้นยางนานะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะสูงอยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 200 เซนติเมตรนะครับ เห็นไหมครับ ใบเขาก็สวยงามนะครับ แตกกิ่งก้านออกมานะครับ ซึ่งมาดูนะครับ มาดูว่านี่ เจ้าของนี่นะครับ ท่านก็มีการตัดแต่งกิ่งนะเนี่ย ครับ ตัดแต่งกิ่งออกนี่ กิ่งตัวนี้มันก็ร่วงลงมาเห็นไหมครับ คืออย่างที่บอกครับ ท่านมาบ่อยเนาะเพราะว่าท่าน มีความสุขกับการมานานะครับ ท่านได้มาดูต้นไม้นะครับ มันเป็นจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมท่านไหนนะที่ปลูกต้นไม้คุณผู้ชมก็จะรู้ดีแก่ใจว่ามันมีความสุขขนาดไหนนะครับ เมื่อสักครู่นี้เนาะนะครับ ผมไปสัมภาษณ์คุณพ่อหนูเคนทูลคำรักนะครับ ผู้ที่ปลูกป่ามาแล้ว นะครับ ต้นแรกที่ท่านปลูกเนาะเป็นชุดแรกดีกว่า55 ปีนะครับคุณผู้ชม ชุดแรกนี่55 ปีนะครับชุดหลังมานี่นะครับอายุอยู่ที่30 ปีนะครับ โอ้โห ต้นไม้ของท่านนี่ตัดขายได้แล้วนะครับมูลค่าที่ตัดไปนี่เป็นล้านๆแล้วนะครับคุณผู้ชม นับจากจำนวนต้นที่ท่านตัดไปนี่โอ้โห นะ มันมีค่ามากๆเลยนะครับ ท่านบอกว่าเหตุผลที่ท่านอยากจะปลูกต้นไม้เพราะว่ามีแต่คนตัดในสมัยนั้นเนาะ แต่ไม่มีคนปลูกท่านก็เลยอยากจะปลูกเพราะว่าท่านคิดว่า ต่อไปเขาจะเอาอะไรไปทำบ้านนะเพราะว่าตอนนั้นยุคนั้น เรื่องของ ปูนเรื่องของอะไรต่างๆนะครับ ตึกอะไรต่างๆที่สร้างด้วยปูนเรื่องอะไรนี่ก็ไม่มีนะครับ ก็เลย ท่านก็คิดว่าไม่มีไม้นะครับก็เลยปลูกนะครับซึ่งผมถามว่าในอำเภอนี้มีใครปลูกกับท่านไหมในปีนั้น เมื่อ55 ปีที่ผ่านมาท่านบอกว่า ไม่มีนะครับแม้กระทั่งยุค30 ปีที่ผ่านมา ก็ยังไม่มีคนปลูกเหมือนท่านอยู่เช่นเดิมนะครับ ท่านก็ถือว่าเป็นคนแรกๆนะที่ปลูกใน อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้นะครับซึ่งผมก็ไปเยี่ยมชมนะครับ ได้รับเกียรติจากท่านมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติกับช่องเรื่องดีชาแนลนะครับได้นำเสนอเรื่องราว ต่างๆเกี่ยวกับ การปลูกต้นไม้ของท่านนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ สำหรับสวนของคุณยายออมนะครับ คุณยายออมนี่ก็ถือว่านี่ครับ ตรงนี้มีความสวยงามนะครับ ยิ่งกว่าส่วนที่ผ่านมาอีกนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปดูส่วนที่ผ่านมานะครับ ส่วนที่ผ่านมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ กลับมาฝั่งนี้ฝั่งปัจจุบันนะครับฝั่งที่ผมอยู่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมอุ้ยข้าวก็งามงามเนาะคุณผู้ชมเนาะ ปีนี้ข้าวแถวบ้านผมดีนะครับแถวอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ดีมากๆเลยนะครับ ดีทุกเจ้าเลยนะ จะมีการปลูกนะครับคุณผู้ชมครับ นี่มะพร้าวน้ำหอม แทรกระหว่างต้นไม้เห็นไหมครับ ต้นยางนาหนึ่งมะพร้าวน้ำหอมหนึ่งยางนาหนึ่ง ตรงนั้นจะมียางนาสองแล้วมะพร้าวน้ำหอม นะครับ เนี่ย เมื่อมันเป็นเช่นนี้นั่นหมายความว่า อีก 3-4 ปีผ่านไปเมื่อต้นมะพร้าวมันให้ดอกให้ผล คุณยายออมก็จะได้กินด้วย ครับไม่ได้ปลูกต้นไม้ป่าอย่างเดียวแต่ปลูกต้นไม้ที่กินได้ด้วย มานาก็สามารถมากินมะพร้าวน้ำหอมที่นาไม่ต้องห่อน้ำมาเลยเอามีดมาหนึ่งเล่ม มาถึงนะครับได้กินมะพร้าวโอ้โหเจ๋งมากครับคุณผู้ชม และปลูกหลายๆต้นแบบนี้นะครับสามารถขายได้อีก นะครับ ถ้าลายหนึ่งมี10ลูกขายลูกละ10 บาทถ้าลายหนึ่งได้100 บาท มีอยู่50ต้น คุณผู้ชมลองคิดดูว่ามันจะเยอะขนาดไหนเนี่ย นี่ครับลงทุนครั้งเดียวครับคุณผู้ชมครับลงทุนปีแรกปีเดียว ลงทุนซื้อต้นพันธุ์มา ต้นพันธุ์อะไรบ้าง หนึ่งครับต้นพันธุ์ไม้ป่าสองต้นพันธุ์ มะพร้าวนะครับเอามาปลูก ส่วนกล้วยนะครับ ก็มีการปลูกบ้างเนาะนะครับบางที่นะครับ ฝั่งนู้นจะมีการปลูกกล้วยเยอะฝั่งข้างหลังที่ผ่านมาก็มีการปลูกกล้วยเยอะนะครับกล้วยนี่ก็จะให้ประโยชน์เช่นกันนะครับ สามารถ เป็นมูลค่าเอาไปขายได้นะครับหวีละ30 บาทอย่างนี้เนาะก็สามารถได้ด้วยเช่นกันนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ หญ้านะครับท่านก็ตัดไปเลี้ยงวัวเพราะว่าถ้ามีวัวสามารถตัดไปเลี้ยงวัวได้นะครับถ้าไม่เอาไปเลี้ยงวัวมาคลุมครับนะครับ ตัดมาคลุมให้เป็นปุ๋ยพืชสดได้อีกนะครับ มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับส่วนข้างๆนะครับก็ยังสามารถที่จะทำนาข้าวได้ นะครับอันนี้ต้นแคนา แคนานี่ดอกก็กินได้นะครับ สวยด้วยสีขาวๆนะครับ ก็ มีประโยชน์อีกนะครับ ท่านบอกว่าเป็นคันนาทองคำของท่านนะครับ ก็ปรากฏว่าตอนนี้ ผมเห็นด้วยกับท่านมากๆแล้วนะครับตอนนี้อาจจะยังไม่ออกดอกออกผล แต่คุณผู้ชมลองคิดดูอีกสัก30 ปีข้างหน้า ต้นยางนาก็จะต้นสูงใหญ่นะครับระยะเนี้ย นะครับอาจจะเพาะยางนาไปหายางนานะครับก็จะเป็น4 เมตรคูณ4 เมตรระยะนี้ก็ถือว่าต้นใหญ่ได้นะครับเพราะว่าเขามีแค่2 แถว มะพร้าวนะครับก็จะได้ผลในอีกเร็วๆนี้นะครับ 3-4 ปีก็น่าจะให้ผลผลิตแล้วนะครับนี่ครับ ก็2 ปีเท่ากันนะครับที่ท่านปลูกไว้นะครับ ดีครับคุณผู้ชมครับเอาแบบอย่างได้เลยนะครับคุณผู้ชม ท่านไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ขอแต่ว่ามีคนมาสนใจนะครับ มาดูงานก็สามารถมาดูได้นะครับผมไปขออนุญาตท่านก็เต็มใจให้ด้วยความยินดีนะครับนี่ อันนี้ก็เรื่องดีชาแนลก็ขอขอบคุณนะครับ คุณยายเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ คุณยายออมนะครับที่ให้เกียรติกับช่องเรื่องดีชาแนลมานำเสนอนะครับต้นไม้ของท่านนะครับ โอ้ยดีจริงๆครับคุณผู้ชม เนี่ย นี่ตรงนี้มีรังนกนะครับเห็นไหมครับ มีการสร้างรังนกมีหญ้าไหม เนี่ยได้ประโยชน์นะครับคุณผู้ชมครับ เพื่อแผ่ประโยชน์ไปยังนก นกก็ได้ประโยชน์ คนก็ได้ประโยชน์จากนกคือมาดูก็มีความสุขใจ ได้บุญอีกต่างหากโอ้มีแต่ได้กับได้ นะครับ ถามว่าปลูกแบบนี้ต้องดูแลอะไรมากไหมต้นไม้ของท่าน ผมก็ปลูกเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับผมก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากผมปล่อยให้มันโตไป นะครับ อย่างมากเนาะวันไหนขยันออกอยากออกกำลังหน่อยก็เอามีดมานะครับมาตัดกิ่งที่มัน อยู่ข้างล่างออกนะครับนี่เห็นไหมครับที่มีการตัดแต่งกิ่งนะครับ ต้นนู้นนะครับ มันก็จะดูงามตาไปอีกนะครับ วันไหนขยันก็อยากตัดหญ้าไปให้วัวก็มาตัดหญ้าได้นะครับหญ้าก็จะ เรียบร้อยนะครับสวยงามดูดีนะครับ มาดูข้าวด้วยมาดูต้นไม้ด้วยนะครับก็ลงตัวนะครับ กลางวันแดดร้อนๆก็พักอยู่บ้านยังไม่ต้องมานะครับเมื่อไหร่ที่แดดร่มลมตกนะครับ เราก็ค่อยมานะครับก็เอาที่เวลาที่เราสบายใจเพราะว่างานแบบนี้มันเป็นงานที่ ไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะครับปลูกต้นไม้นี่ปลูกครั้งเดียว ปลูกครั้งเดียวจบนะครับงานรู้จักเสร็จรู้จักสิ้นนะครับอันนี้คือ เป็นสิ่งที่ดีนะครับนี่คือจุดเด่นของงานการปลูกต้นไม้ระยะยาวไม้ก็สามารถนำไป ตัดไปใช้ประโยชน์ได้นะครับหรือว่า ถ้าเราไม่มีเลื่อยไม่มีโรงเลื่อยเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยเราก็สามารถตัดขายเป็นต้นเป็นลำได้นะครับ เนี่ย คันนาทองคำของคุณยายออมนะครับนี่อ่ะโซนนี้มีความเพิ่มมาอีกนะครับ ตะไคร้ครับคุณผู้ชมครับถ้าอยากได้ไปขายก็สามารถ ตัดไปส่งตลาดได้เช่นกันนะครับขายได้ก็จะมีข่าด้วยนะ ฝั่งนู้นจะเป็นสระของท่านนะครับ ฝั่งนู้นนะครับสระที่หน่วยงานราชการมาขุดให้นะ ท่านก็มีโครงการว่าท่านจะปลูกต้นไม้ล้อมรอบเช่นกันนะครับ ตรงนู้นนะครับเป็นกระถินเทพาใหญ่ๆนะครับก็ถือว่า โตเร็วนะเป็นไม้ที่โตเร็วนะครับ 6-7 ปีนี้ก็สามารถได้ตัดแล้วนะครับใครอยาก จะตัด จะใช้ไม้เร็วๆนะครับแนะนำนะครับไม้กระถินเทพานะครับ แล้วก็ มันมีกระถินที่เป็นพันธุ์ผสมระหว่าง กระถินเทพากับกระถินนรงค์นะครับกรมป่าไม้ก็ตั้งชื่อว่ากระถินเทพนรงค์นะครับ เป็นลูกผสมนะอ่ะฝั่งนี้นะครับเป็นต้นสัก คุณผู้ชมเห็นต้นสักเหล่านี้คุณผู้ชมคิดว่ามันกี่ปีครับนี่ ผมไปถามยายออมแล้วนะครับท่านบอกว่าต้นสักเหล่านี้อายุยังไม่เต็ม2 ปีนะโอ้โห ใหญ่มากๆเลยนะครับ ต้นสักนี้เป็นไม้สำหรับผมนะเป็นไม้ที่ช่วงแรกนี้โอ้โหเติบโตแบบ เร็วนะครับเร็วมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นไม้ที่ยังไม่ถึง2 ปี อันนี้มันแปลกนะมันน่าจะมีแมงอะไรอยู่ในไหมครับ นี่ มีแมงอะไรอยู่ในแน่ๆเลยนะครับ อ่ะ มะพร้าวก็งามนะครับถือว่างามเลยนะครับปลูกไว้ในนาเนาะ ฝั่งนี้นะครับมีการปลูกกล้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็มีการปลูกมะฮอกกานีนะดูกล้วยที่มันออกผลเห็นไหมครับ สวยนะครับ อันนี้มีมะฮอกกานีอยู่2 ต้นตรงนี้นะครับ เนี่ยอีกต้นหนึ่งนะครับและอีกต้นหนึ่งนะครับ ซานี่อีกหน่อยก็ปลูกนะครับ นี่ หน่อยก็ปลูกต้นไม้นะครับ กลับมาฝั่งนี้นะครับก็จะมีต้นมะม่วงด้วยนะครับ ครับมะม่วงก็สูงประมาณ2 เมตรเศษนะครับ อ่ะต่อไปนะครับไปดูต้นสักอายุยังไม่เต็ม2 ปีอุ้ยอะไรจะสุดยอดขนาดนี้ นี่ครับ ผมจะจับให้ดูนะคุณผู้ชมครับ นี่ ใหญ่ไหมครับคุณผู้ชม ถ้าบอกโกหกว่า 3-4 ปีผมก็เชื่อนะนี่ โอ้โหสูง นะครับ ใหญ่สูงงามนะครับ ไอ้ที่มันโล่งๆนี่ท่านบอกว่ามันตายเนาะ ช่วงน้ำที่ฝนตกมากๆนี่ยาง ต้นสักนี่มันไม่ค่อยชอบน้ำนะครับ ถ้าฝนตกโดนมากๆมันก็ตายนะครับ รากมันน่าจะเน่านะ ส่วนที่เหลืออยู่นะครับคุณผู้ชมครับก็ อย่างที่เห็นครับมีความสวยงามโดดเด่นมากๆเลยนะครับ อ๋อตรงนี้ตรงตายนี่ก็มีการเอาขนุนมานะครับมาปลูกไฟด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ลำงามๆเรียงรายสวยงามระยะห่างอยู่ที่2 เมตรนะครับ ระยะเดียวกันกับฝั่งนู้นฝั่งนู้นที่ผมเดินมาเห็นไหมครับ2 เมตร2 เมตรนะครับอันนี้ก็2 เมตรเช่นกันนะครับแต่ว่าไม่มีการปลูก ต้นไม้อื่นแทรกนะครับ ช่วงแรกก็จะมีมะพร้าวด้วยนะครับ อันนี้เป็นแถวเดียวนะครับคุณผู้ชมครับฝั่งขวานี่จะเป็นกล้วยนะครับเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ สูงนะสูงกว่าฝั่งนู้นนะครับนุ่นลูกงามๆเดี๋ยวผมพาไปดูกล้วยฝั่งนู้นลูกงามๆนี่ งามๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็จะมีการเอายางนามาแทรกด้วยแทนต้นที่มันตายเนาะ นะครับ ยางนานะครับ ข้าวก็ถือว่าโอเคนะครับต้นไม้ก็สวยนะครับ เนี่ย ถ้าคนไหนที่ ดูคลิปผมแล้วนะครับอยากจะเอาอย่างนะครับ เอาอย่างได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่มีการสงวนลิขสิทธิ์อะไรแต่อย่างใดนะครับเห็นตัวอย่างดีๆเราก็ลงมือทำแหละ การลงมือทำคือคำตอบนะครับ มีมะพร้าวด้วยนะมีขนุนด้วยนะครับ อยากได้อะไรเราก็ทำสิ่งนั้นแหละนะครับคุณผู้ชมครับใจเราชอบสิ่งไหนเราก็ เอาใจของเราเป็นตัวตั้งนะครับเราก็ทำตามใจที่เราชอบนะครับขอจะเป็นสิ่งที่ดีไม่ทำความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นเนาะอ่ะมาดูกล้วยอันนี้ นี่ครับ นี่ถ้าเราไม่ปลูกเราก็จะไม่ได้นะเราปล่อยคันนาไว้เฉยๆเราก็จะไม่มีกล้วยกินแบบนี้นะ เนี่ย แต่ถ้าเราทำเนาะนะครับกล้วยเราก็จะได้กินนะครับ ถ้ามันเยอะเราก็ได้ขายอีกต้นไม้เราปลูกไว้อนาคตต่อไปนะครับก็ไม่ใช่ของใครนะก็เป็นของเรานี่แหละนะครับ ผมนะครับสนับสนุนมากๆเลยนะครับแล้วก็ชื่นชมมากๆเลยคนไหนที่ปลูกต้นไม้นะครับ ก็อยากจะให้ต้นไม้เกิดในบ้านเมืองเราเยอะๆนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าต่อไปราคาต้นไม้เนี่ยมันจะสูงขนาดไหน นะครับอนาคตต่อไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับคนปลูกเยอะราคาอาจจะต่ำหรือราคาอาจจะสูงได้เพราะว่าอาจจะมีตลาดจากต่างประเทศอันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ชัดเจนถึงเรื่องของอนาคตนะครับ แต่ปัจจุบันครับถ้าเราได้ลงมือทำเนาะ ไม้ยังไงถ้าไม่มีถ้ามันถูกมากๆเราก็เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ทำอยู่บ้านเรา ครับทำโต๊ะทำเตียงทำตู้ทำบ้านเราเองก็ยังได้เลยนะครับเพราะว่ามีประโยชน์ เนาะ ดีกว่าเราเริ่มต้นทีหลังเนาะเราเริ่มต้นก่อนเราก็จะได้ก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณคุณยายออมนะครับแห่งบ้านละหานทรายเก่า ตำบลหินลาดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์อย่างสูงยิ่งครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ